สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่หน้าสถานีรถไฟนครปฐมกับซีรีส์วันธรรมดาหัวใจพาวุ่นรถไฟ EP นี้ ครั้งแรกกับ Royal Blossom เยือนสถานีรถไฟนครปฐม บรรยากาศเป็นยังไง เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ตอนนี้สถานีรถไฟนครปฐมนั้น กำลังเร่งดำเนินการก่อสร้างในชานชาลาสูงนะครับ ได้ถอดหลังคาอาคารหลังเดิมแล้ว ก็ชมบรรยากาศไปพลางๆนะครับ เดี๋ยวแอดมินเองก็ไปอยู่อีกด้านหนึ่งของสถานี เพื่อไม่เป็นการรบกวนเจ้าที่การทำงานนะครับ ระหว่างรอขบวนรถพิเศษ Royal Blossom มาเยือนที่สถานีรถไฟนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ร่วมเดินทางมากับขบวนรถนี้ด้วยนะครับ มาแล้วนะครับกับขบวนรถพิเศษที่ 983 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางชุมพร กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟนครปฐมแล้วนะครับ เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ที่สถานีรถไฟนครปฐม ค่อยๆเคลื่อนมาแล้วนะครับ กับขบวนรถพิเศษที่ 983 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางชุมพร ค่อยๆเคลื่อนขบวนเข้าสู่ชานชาลาที่ 2 ของสถานีรถไฟนครปฐมนะครับชานชาลาสูง หัวแดงๆนี่ QSY แน่นอนนะครับ ทำขบวนโดย QSY 5245 สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ชุดขบวนรถท่องเที่ยว SRT Royal Blossom มาก่อน 5 คันแรกนะครับ จากการปรับปรุงโดยรถ JR Hamanasu Hokkaido ตามด้วยริ้วต่างๆนะครับ ที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ขอชมใกล้ๆสักนิดนึงนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยทีเดียวครับ สีแดงสีทองที่สวยงาม ส่งท้ายกันบริเวณนี้นะครับ
ใช่ถ่ายทอดสัญญาณ986ขอทางเวลา 55 ครับ
ตอนนี้มีขบวนรถด่วนพิเศษขนสัมภาระที่ 986 จอดอยู่ที่สถานีรถไฟโพรงมะเดื่อนะครับ ยานนครปฐมเต็ม
983ออก54ครับค้าง9นาทีครับ
คืนขบวนออกแล้วนะครับ กับขบวนรถพิเศษที่ 983 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางชุมพร ได้เคลื่อนขบวนออกจากสถานีรถไฟนครปฐมแล้วนะครับ
83นำผ่านสถานการณ์เรียบร้อยครับ สัญญาณ12615ทางตรงครับ นครปฐม986มาได้50
ชมใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับขบวนรถพิเศษ Royal Blossom ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใน EP ต่อไปกับซีรีส์วันธรรมดาหัวใจพาวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ